สวัสดีครับ ผมภาณุตรัยเวชแอดมินเพจ Our History ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Shakespeare รายการที่เราจะพูดถึงบทละครเชคสเปียร์เรื่องต่างๆนะครับเราจะสรุปย่อเนื้อเรื่องให้ฟัง เราจะพูดถึงความสำคัญความสนุกของละครเรื่องนั้นทำไมมันถึงเป็นที่รู้จักข้ามเวลามาจนถึงปัจจุบันได้ เสร็จแล้วเราก็จะหยิบเอาบทพูดดังๆ เกร็ดชวนรู้จากละครมาถ่ายทอดให้ฟังด้วย บทละครเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับอยากจะขอเริ่มจาก Romeo and Juliet ซึ่งน่าจะเป็นบทละครดังลำดับต้นๆของเชคสเปียร์เลย เริ่มจากเรื่องย่อก่อนแล้วกันนะครับ คิดว่าหลายคนคงพอรู้อยู่แล้ว Romeo and Juliet นะครับเหตุเกิดในเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ในเมืองนี้เนี่ยมีสองตระกูลที่แบบว่าขับเคี่ยวกันอยู่ ก็คือตระกูลมองตะกูกับคาปูเลต นะครับขับเคี่ยวกันชนิดที่ว่าถ้าเกิดหนุ่มๆจากสองตระกูลเนี้ยไปเจอกันบนท้องถนนเมื่อไหร่นะครับก็ต้องฟันดาบพยายามฆ่าฟันกันทุกครั้ง โรเมโอเนี่ยเป็นทายาทชายของหัวหน้าตระกูลมองตะกู ส่วนจูเลียตเนี่ยเป็นทายาทสาวของหัวหน้าตระกูลคาปูเลต สองคนนี้นะครับมาเจอกันโดยบังเอิญในงานเลี้ยงงานเลี้ยงหนึ่งแล้วก็ตกหลุมรักกัน ทั้งคู่เนี่ยลักลอบแต่งงานกันโดยไม่ยอมบอกพ่อแม่ของตัวเอง เพราะรู้ว่าทั้งสองตระกูลเนี่ยไม่ถูกกัน ต่อมานะครับก็เช่นเคยก็คือหนุ่มๆตระกูลคาปูเลตกับหนุ่มๆตระกูลมองตะกูเนี่ยก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ว่าหนนี้เนี่ยโรเมโอเนี่ยถูกดึงเข้าไปเกี่ยวด้วยนะครับผลก็คือโรเมโอเนี่ยพลั้งมือฆ่าญาติของจูเลียตเขาก็เลยถูกขับไล่ออกจากเมืองเวโรนาส่วนตัวพ่อคาปูเลตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยแต่งงานกับโรเมโอแล้ว ก็เลยจับจูเลียตเนี่ยไปมั่นหมายกับญาติของเจ้าเมือง ภายในเวลา สาม วันเนี่ยจูเลียตจะต้องแต่งงาน ซึ่งจูเลียตเนี่ยก็รักโรเมโอมาก ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปปรึกษากับบาทหลวงที่เป็นคนแต่งงานให้ทั้งคู่นะครับบาทหลวงเขาก็เลยคิดแผนการหนึ่งขึ้นมา เขาก็ให้ยาพิษกับจูเลียต แต่มันไม่ใช่ยาพิษทั่วไป คือยานี้เนี่ยถ้ากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยวันแรกเนี่ยจะเหมือนตายไปแล้วก็คือไม่หายใจ แต่จริงๆยังมีชีวิตอยู่ บาทหลวงกับจูเลียตวางแผนว่าจะให้กินยาพิษให้จูเลียตแกล้งตายเพื่อหนีงานแต่งงาน จากนั้นเนี่ยบาทหลวงเนี่ยก็จะไปส่งข้อความถึงโรเมโอ แล้วก็สองคนนี้จะมาช่วยจูเลียตออกไปจากหลุมฝังศพเพื่อที่จะได้ไปครองรักกันกับโรเมโอ แต่ทีนี้มันเกิดผิดแผนขึ้นมานะครับก็คือโรเมโอเนี่ยที่ถูกเนรเทศเนี่ยไม่ทันได้รับจดหมายของบาทหลวง ผลก็คือโรเมโอเนี่ยไม่รู้ว่าจูเลียตแกล้งตาย พอได้ยินข่าวเนี่ยก็นึกว่าจูเลียตตายไปแล้วจริงๆนะครับก็เลยบุกกลับมาที่สุสานของตระกูลคาปูเลตเสร็จแล้วก็กินยาพิษยาพิษจริงๆ ก็กินยาพิษแล้วก็ตายไป แต่ว่าเสี้ยวที่โรเมโอกำลังจะตายเนี่ยจูเลียตก็ฟื้นขึ้นมาพอดี แล้วพอเห็นคนรักของตัวเองเนี่ยตายไปต่อหน้าจูเลียตก็เลยใช้ดาบแทงตัวเอง แล้วก็ตายตามโรเมโอไปนะครับอันนี้ก็คือโศกนาฏกรรมของโรเมโอกับจูเลียตทีนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าละครเรื่องนี้มันสนุกตรงไหนนะครับทำไมจนถึงปัจจุบันเนี่ยคนก็ยังพูดถึงโรเมโอและจูเลียตอยู่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเกริ่นเรื่องส่วนตัวของผมนิดนึง คือผมเนี่ยเคยคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งว่าผมเนี่ยชอบเชคสเปียร์มากๆ ซึ่งรุ่นพี่เนี่ยเขาก็ถามกลับเลยว่าชอบบทละครเรื่องไหน อย่าบอกนะว่าเรื่องน้ำเน่าแบบโรเมโอและจูเลียต คำถามก็คือ Romeo and Juliet เนี่ยจัดว่าเป็นเรื่องน้ำเน่าได้ไหม ถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของหนุ่มสาวที่รักกันแต่มีอุปสรรค ครอบครัวขัดขวาง สุดท้ายก็จบลงด้วยน้ำตา สุดท้ายก็จบลงด้วยความตาย เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่พล็อตที่แปลกใหม่นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราไปยึดกับตรงนั้นเนี่ยมาครับว่ามันเป็นพล็อตแปลกใหม่หรือเปล่าเนี่ย ผมคิดว่าเรากำลัง miss the point ของเชคสเปียร์อยู่ Romeo and Juliet เวอร์ชันที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยมันเป็นนิทานพื้นเมืองของอิตาลี ชื่อว่า Mariotto and Ganozza นะครับ ซึ่งเก่าแก่ยิ่งกว่าบทละครของเชคสเปียร์เป็นร้อยปีอีกนะ ซึ่งบทละครเรื่องนี้ Mariotto and Ganozza เนี่ยมันก็ถูกแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ และคนก็อ่านกันทั่วไปในยุคของเชคสเปียร์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวโรเมโอและจูเลียตจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร แม้แต่จะในยุคสมัยของเชคสเปียร์แล้วก็ตาม นั้นคำถามก็คืออะในเมื่อมันไม่ใช่เรื่องใหม่ แล้วทำไมมันถึงดังขึ้นมาได้มันดีตรงไหนสำหรับผมนะครับคำตอบก็คือรายละเอียดเชคสเปียร์เนี่ยน่าจะเป็นนักเขียนคนแรก ๆ เลยที่ใส่รายละเอียดหลายอย่างลงไปในละครของตัวเอง รายละเอียดที่บางทีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพล็อตหลักในเรื่องด้วย แต่ว่ามาช่วยขับช่วยเสริมให้ตัวพล็อตหลักเนี่ยมันสง่างามขึ้นนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างตัวละครหนึ่งซึ่งผมชอบมากจากเรื่องนี้ก็คือโรซาลีน โรซาลีนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนรักคนแรกของโรเมโอนะครับคือก่อนที่โรเมโอจะไปเจอกับจูเลียตเนี่ยพอเปิดละครมาเลยเนี่ยเขากำลังแบบคร่ำครวญถึงโรซาลีนอยู่ ก็คือโรซาลีนเนี่ยไม่ตอบรักเขานะครับเขาก็ทุกข์ใจเขาก็โศกคร่ำครวญมาก แล้วก็สาบานว่าเนี่ยชาตินี้คงไม่รักหญิงคนไหนแล้ว เพื่อนๆก็เลยแบบวางแผนการพาโรเมโอเนี่ยมาที่งานเลี้ยงของจูเลียตเพราะว่าที่งานเลี้ยงนั้นน่ะโรซาลินก็จะมาด้วย จริง ๆ เป้าหมายก็คืออยากจะให้โรเมโอเนี่ยเห็นโรซาลีนเนี่ยเทียบกับหญิงงามคนอื่นๆ เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเออโรซาลีนก็ไม่ได้เท่าไหร่อะไรขนาดนั้น ซึ่งผลก็คืออย่างที่เราทราบกันว่ามันประสบความสำเร็จมากนะครับคือโรเมโอเนี่ยพอเห็นจูเลียตปุ๊บก็ลืมโรซาลินไปเลย แล้วก็มาตกหลุมรักจูเลียตนะครับแต่ว่าก็ต้องใช้คำว่ามันประสบความสำเร็จเกินไป เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าความรักของทั้งคู่ก็ลงเอยที่โศกนาฏกรรมสำหรับผมเนี่ยโรซาลินเนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นตัวละครที่ทำให้คนดูเนี่ยไม่ได้อินกับความรักของโรเมโอและจูเลียตเกินไป ระหว่างที่เราดูบทละครเรื่องนี้ตลอดเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกแอบหัวเราะเยาะหนุ่มสาวคู่นี้เพราะว่าเป้าหมายของเชคสเปียร์ก็คืออยากจะให้รู้สึกว่าสองคนนี้จริง ๆ แล้วก็ยังเป็นแค่เด็กๆอยู่ เป็นวัยรุ่นที่หลงงมงายในความรัก แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกระทำเรื่องผิดพลาดอย่างการฆ่าตัวตายขึ้นมาได้ฉะนั้นความรู้สึกของคนดูเนี่ยกับละครเรื่องนี้คือเราจะเข้าๆออกๆละครตลอดเวลานะครับบางช่วงก็จะหัวเราะเยาะบางช่วงก็จะอินไปกับละคร จนพอถึงช่วงท้ายๆที่เหตุการณ์มันงวดเข้างวดเข้านะครับแบบจูเลียตเริ่มที่จะแบบถูกบังคับให้แต่งงาน กินยาแกล้งฆ่าตัวตายอะไร แล้วโรเมโอได้ข่าวคนก็จะเริ่มอิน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 มากขึ้น รายละเอียดตรงนี้มันทำให้ผมคิดว่าตัวละครพระเอกนางเอกของเรื่องนี้เนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อมีหนังมากกว่าละครน้ำเน่าทั่วไป มีรายละเอียดอีกอย่างนะครับที่เอาเข้าจริงเนี่ยผมมั่นใจว่าในอดีตเนี่ยไม่เคยมีใครพูดถึงมาก่อนเลยในโรเมโอและจูเลียตแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับมันเป็นรายละเอียดที่สำคัญมาก ก็คือสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งที่โรเมโอเนี่ยไม่ทันได้รับจดหมายจากบาทหลวง เป็นเพราะโควิด สิบ สิบเก้า ครับจริงๆไม่ใช่หรอกนะครับเป็นเพราะโรคระบาดอื่นในยุคนั้น คือในช่วงนั้นเนี่ยนะครับตอนที่มันเกิดเหตุการณ์โรเมโอและจูเลียตขึ้นเนี่ยที่เมืองเวโรนามันก็มีโรคระบาดขึ้นมาพอดี ทั้งเมืองก็เลยเกิดการ quarantine จดหมายก็ไม่สามารถถูกส่งออกไปนอกเมืองได้ ทีนี้บาทหลวงเนี่ยจะให้ม้าเร็วคนอื่นจากนอกเมืองเนี่ยไปส่งจดหมาย คนก็ไม่กล้าถือจดหมายอีกเพราะรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นจดหมายที่มาจากเมืองที่มีโรคระบาดไม่กล้าแม้แต่แตะต้องซองจดหมาย ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจเพราะว่าถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นเลยถึงภาวะความแตกตื่นของคนที่มีต่อโรคระบาดซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันยิ่งกว่าสมัยนี้อีกเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้จักเชื้อโรคกันด้วยซ้ำนะครับเขาไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันติดกับซองจดหมายหรือเปล่าหรือเพียงแค่ว่าถ้าเราไปคุยกับคนที่แบบว่าถือซองจดหมายที่มันมีเชื้อโรคแค่นั้นเราก็สามารถป่วยได้แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่ามันสะท้อนความ panic ความแตกตื่นตกใจของคนในยุคปัจจุบันได้ดีนะครับซึ่งฉากเล็กๆฉากนี้มันไม่เคยถูกพูดถึงไม่เคยมีนักวิจารณ์นักวิเคราะห์คนไหนพูดถึงมันเลยนะครับแต่ผมคิดว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยผมว่าฉากนี้มันจะมีความสำคัญขึ้นมาในประวัติศาสตร์การละครทีนี้เราจะมาพูดถึงคำพูดแล้วก็เกร็ดสำคัญที่มาจากละครเรื่องนี้บ้าง นะครับหนึ่งใน quote ที่ดังที่สุดที่ว่าหลายคนเอามาพูดบ่อยนะครับผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ลิ้นแข็งมากนะครับพูดภาษาอังกฤษยังไงก็ออกมาไม่เพราะ That which we call a rose by any other name would smell as sweet อันนี้เป็นบทพูดของจูเลียตนะครับหลังจากที่เธอเจอโรเมโอครั้งแรกแล้วก็ตกหลุมรักชายหนุ่มแล้วก็รู้ว่าตัวชายหนุ่มคนนี้มาจากตระกูลคู่อริตระกูลมองตะกูจูเลียตก็เลยเหมือนกับคร่ำครวญว่าเนี่ยดอกกุหลาบเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ชื่ออื่นมันก็ยังหอมหวานเหมือนกันโรเมโอของฉันเธอจะสามารถละทิ้งนามสกุลตัวเองเปลี่ยนมาใช้ชื่ออื่นได้ไหมเพื่อที่เราจะได้รักกันได้เนื่องจากบทละครโรเมโอและจูเลียตเนี่ยมีฉบับแปลภาษาไทยด้วยในรัชกาลที่หกตัวบทช่วงนี้ก็ถูกแปลออกมาไพเราะมากก็คือที่เรียกว่านามนั้นสำคัญไฉนแม้กุหลาบอำไพที่ว่าหอมหากใช้ชื่ออื่นเรียกดวงพยอมยังมิวายหวานหอมเฉกเช่นเดิมนะครับพูดถึงอีกบทหนึ่งที่ดังมากจากรัชกาลที่หกนะครับในบทละครเรื่องโรเมโอและจูเลียตก็คือตอนที่โรเมโอเนี่ยมาจีบจูเลียตครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นฉากดังมากจะอยู่ใต้แบบหน้าต่างห้องนอนจูเลียตพอดีนะครับโรเมโอก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยแบบรักเธอมากๆเนี่ยสามารถเอาแบบดวงจันทร์เป็นพยานความรักได้เลยซึ่งจูเลียตก็รีบขัดว่าเนี่ยอย่าเอาดวงจันทร์มาเป็นพยานความรักเลยเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกค่ำคืนนะครับคำพูดของโรเมโอในฉากนี้ก็คือโฉมงามพี่ขอสาบานโดยอ้างศศิธรซึ่งส่องยอดพฤกษาเป็นแสงเงินสลับสลอนส่วนจูเลียตก็ตอบไปว่าอย่าอ้างเลยจันทรดวงเดือนอันบ่เที่ยงตรงซึ่งทุกๆเดือนย้ายโคจรจากในแวดวงเกลือกรักของคุณลงลอยโลเลไปเช่นนั้นนะครับก็เป็นอีกบทพูดหนึ่งที่ดังพอสมควร ทีนี้ผมอยากจะขอพูดถึงโรเมโอและจูเลียตฉบับดัดแปลงภาพยนตร์บ้างนะครับเวอร์ชันที่ดังที่สุดจนถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นของปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับเลโอนาร์ดวิตติ้งเล่นเป็นโรเมโอ แต่ที่ทุกคนจดจำกันได้แม่นก็คือโอลิเวียฮัสซี่เล่นเป็นจูเลียตนะครับในยุคนั้นคือเธอสวยน่ารักมากๆ แล้วก็ครั้งแรกที่โรเมโอและจูเลียตพบกันเนี่ยก็จะมีเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นมาใหม่ ไม่ได้อยู่ในเชคสเปียร์ก็คือเพลง What is a Youth ลองไปหาฟังใน YouTube ดูนะครับก็เป็นอีกเพลงที่เพราะมาก อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ก็ดังเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นผมก็คือเวอร์ชันของผู้กำกับบัสเลอร์แมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเล่นเป็นโรมิโอแล้วก็แคลร์เดนเล่นเป็นจูเลียตนะครับอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นภาพยนตร์ดัดแปลงเชคสเปียร์เรื่องแรกๆเลยครับที่ปรับ setting ใหม่แทนที่จะให้เป็น setting ในแบบว่าเวโรนาในอดีตก็ทำให้เป็นยุคปัจจุบัน แทนที่หนุ่มๆคาปูเลตกับมองตะกูจะฟันดาบสู้กัน ก็เป็นตระกูลมาเฟียสองตระกูลเนี่ยยิงปืนสู้กันแทน ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยก็ก็น่าตื่นเต้นอยู่นะครับคือพระเอกก็หล่อแล้วก็นางเอกก็สวยมาก แต่ผมจำได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยพอออกมาเนี่ยคนก็จะค่อนขอดกันว่าเอ๊ะลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเนี่ยเข้าใจเชคสเปียร์จริงหรือเปล่าแคลร์เดนเนี่ยเข้าใจจูเลียตจริงหรือเปล่า แค่เอาคนหน้าตาดีมาเล่นหรือเปล่าครับแต่ผมคิดว่าจนปัจจุบันเนี่ยผ่านไปแบบ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าดาราทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นดาราตัวจริงนะครับก็มีผลงานเจ้าบทบาท แล้วก็เล่นหนังอะไรดีๆ มากมาย ซึ่งผมอยากสรุปว่าทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกับบทละครเรื่องโรเมโอและจูเลียตนั่นแหละครับ คือบางทีเนี่ยสมัยแรกๆมันอาจจะเป็นดูน้ำเน่า แต่ว่าเพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องน้ำเน่านะครับความรักเนี่ยมันทำให้ครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถหัวปักหัวปำไปกับมันได้ แต่พอเวลาผ่านไปเราหันกลับมามองความรัก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับเราสามารถหัวเราะเยาะคนอื่นที่เคยตกอยู่ในวังวนเดียวกันกับเราได้ เพราะแบบนี้เพราะความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่ชั่ววูบผมเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็เชคสเปียร์เนี่ยไม่ลืมที่จะใส่เอาความน้ำเน่าของความรักลงไปในบทละครเรื่องนี้ด้วย ก็เลยทำให้โรเมโอและจูเลียตเป็นบทละครคลาสสิกมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับ